โอ้เดือนเอ่ยโอ้เจ้าเดือนดวงงามส่องแวววามแลอารามเวหา โอ้เดือนนี้หนอไปโย จันทรา ชื่นวิญญา ได้มาเทียมเท่า โอ้ว่าแสงจันทร์เจ้า คลายเศร้า ร่มเย็นโอ้ ว่าแสงจันทร์เจ้าคลายเศร้า ร่มเย็น สุดสวยเอ่ยรื่นรวยนารี ยามราตรีมีแต่จันทร์วันเพ็ญโอเดือนยั่วเย้าให้สาวชมเล่น ช่างงามจริงหญิงเอ่ยงามเด่นอยากจะเห็นหรือไทยหวนให้ รันจวนอยากจะเห็นหรือไทยหวนให้รันจวน
10 นิ้วพระนม ก้มลง กราบ ขอน้อมคำนับ กราบผู้ชม พระเอกอาทิตย์ น้อมจิตกราบก้ม กราบแฟนผู้ชม หญิงชาย พระเอกเมืองพระลูกองค์พุทธโสธร ขอเอ่ยคำกรอนวอนเวา 8 ริ้วนะหรือชื่อฉะเชิงเทรา จังหวัดของเรา กล่าวไว้ เป็นเมืองธรรมะ พระศักดิ์สิทธิ์ ท่านว่าอยู่ชิดเมืองหลวง มะม่วงช่างหวานข้าวนั้นออกรวง มะพร้าวหอมควงข้างใคร
เมืองไทยวุ่นวายเพราะโรคร้ายโควิด ทำลายทุกทิศ ประเทศ โดนทุกตำบล ทุกคนทุกเขต แม้แต่ประเทศน้อยใหญ่ ผู้คนตกงานพากันมัวมอง อาชีพขัดข้องตกอับ อาชีพลิเกก็อาภัพ เหมือนโดนสตาฟ เอาไว้ อย่าลืมนะครับ ควรรู้ เราต้องต่อสู้กับมัน เราควรใส่แมส ทุกวัน เพื่อจะป้องกันโรคร้าย
เราจะก้าวผ่านเหตุการณ์วิกฤต เมื่อโรคโควิดระบาด อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติท่านอย่าประมาทรู้ไหม ลิเกชอกช้ำระกำเหลือเกิน งานงด หมดเงินนั่งงอย ศิลปิน ตกต่ำผู้นำงานน้อยลูกน้องเป็นร้อยยากไร ล้างมือให้มากใส่หน้ากากอนามัย ถ้าหากยังไม่เชื่อมัน กักตัวไว้ ได้14 วัน อย่าอยู่ร่วมกันชิดไกล
วิธีป้องกัน เรานั้นควรรู้เรานั้นต้องสู้กับมัน อย่าทำเลื่อนลอยปล่อยผ่าน ชีวิตจะผ่านแพ้พ่าย จะกินอะไร ก็ให้กินร้อน เราควรใช้ช้อนสองชั้น ช้อนกลางรู้ไหม ช้อนใครช้อนมัน อย่าเอาช้อนฉันไปใช้ อย่าเดินกลุ่ม สุ่มเสี่ยง เราคงหลีกเลี่ยงร้องขอ ปวดเมื่อยเหนื่อยไหม ไอเจ็บคอควรไปหาหมอตรวจไข้ หยุดเชื้อเพื่อชาติประกาศฉุกเฉิน แล้วเราอย่าเดินส่งเดช สังคมประมาณห่างกัน1 เมตร อย่าคิดข้ามเขตฝักไฟ มันตกสะเก็ด แล้วเศรษฐกิจ ก็เพราะโควิด-19 ชีวิตแด่ดิน แผ่นดินกบหน้าทั่วโลกภาวะหวั่นไหว ร่วมต้านวิกฤต โควิด-19 อย่ามาผ่านเข้า เมืองไทย กราบขอบพระคุณนะครับ เราทีมงานนครอาทิตย์ลูกบ้านโป่งนะครับ ขอขอบพระคุณรัฐบาลไทยและกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ให้โอกาสเราเหล่าศิลปินนักแสดงมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยลดการระบาดโควิด -19 ค่ะ
ขอบคุณมากครับ